สวัสดีครับ 54 วันแล้วมาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ฟอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18โอ้ ลูกนี้ลูกใหญ่ 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 45แล้วครับ 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 66แล้ว 67 68 69 70 71 72ขอทางหน่อยครับ 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 เหลือแต่เปลือก 87 ขี้ไก่ 88 89 89 แล้ว 90 91 91 โอเคครับ วันนี้ได้ 91 ฟอง ไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย